ขอเชิญทุกท่านร่วมแข่งขันเปตองการกุศลที่ผังปาล์ม 2 ตำบลปาล์มพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง ฝากคุณผู้ชมนะครับ ฝากคุณผู้ชมครับ กดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมนิซิมกันก่อนนะครับ แล้วก็ ท่านที่เจอทางช่อง YouTube อื่นๆนะครับ ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมนิซิมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับในการ นำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ กดติดตามช่อง YouTube ไม่ได้เงินนะครับ การกดติดตามเนี่ยไม่ได้เงินนะครับ จะได้เงินก็ต่อเมื่อมีโฆษณาขึ้นแล้วดูโฆษณาครบจบนะครับ ถึงจะได้เงินแต่มันได้แค่1สตางค์แค่นั้นเองและต้องหักภาษีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง YouTube นั้นๆกันด้วยนะครับ กดไลค์ได้กดแชร์ได้ครับ กดแสดงความคิดเห็นได้ด้วยข้อความที่สุภาพสุภาพนะครับ ถ้าใช้ข้อความแสดงความคิดเห็นไม่สุภาพก็บล็อกกันทันทีนะครับ ไม่สนใจตายายไหนแหละครับ ส่วนการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ครับ 0993154905 ประชาชนทุกท่านสามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยกับช่อง YouTube ของบาจอมเนซิมนะครับ หรือจะเป็นการฝากข่าวไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาเพื่อที่จะมาบันทึกเทป แล้วก็มาบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวงานศพงานแต่งงานบวชงานขึ้นน้ำชางานเลี้ยง งานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชานะครับไม่ใช่งานขึ้นน้ำชางานเลี้ยงบ้านใหม่นะครับไม่ใช่ครับงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชานะครับหรือจะเป็นงานอื่นๆฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยหรือจะเป็นในส่วนของข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดต่างๆครับงานการกุศลต่างๆฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ได้เลยครับประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับหรือจะเป็นการร่วมกันลงโฆษณาก็30เทป 1,000 บาทเท่านั้นเองหรือจะแบ่งเป็นเทปละ100 บาทก็ได้เช่นกันนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นงานฟรี นะครับส่วนมากจะเป็นงานฟรีครับงานโฆษณาก็เข้ามานะครับแต่ก็เข้ามาน้อยก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็มาถึงของเราครับ เอากันเลยครับของเราครับข่าวในเรื่องของเปตองการกุศลครับขออนุญาตซูมนะครับซูมเข้าไปครับ นี่ครับซูมเข้ามาครับ เปตองการกุศลนะครับถอยซูมนิดนึงโอเคครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลครับในวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะครับก็คือเดือนหน้าเดือนนี้พฤศจิกายนอยู่อีกนะครับ เดือนหน้าครับธันวาคม 2567 วันที่ 28 ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับก็ ขอเชิญทุกท่านครับร่วมแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลสำหรับการนำเงินมาร่วมสมทบทุนในการซ่อมแซมอาคารเรียนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกานะครับ ชื่อมัสยิดว่า ดะวาตุนอิสลามครับซึ่งอยู่ที่บ้านผังปาล์ม2นะครับอยู่ที่ตำบลปาล์มพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลเขาจะทำการแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลขึ้นนะครับในวันที่ 28 ครับย้ำกันอยู่นี่แหละครับวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ณ สนามโรงเรียนบ้านผังปาล์ม2ครับอยู่ที่ตำบลปาล์มพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับการเริ่มทำการแข่งขันค่าสมัคร 300 บาทเล่นได้ 2 ดิวิชั่นนะครับภายในงานก็จะมีกาแฟมีน้ำดื่มให้กับคุณผู้ชมได้ตลอดการแข่งขันนะครับแล้วก็จะมีอาหารเย็นให้ด้วย 1 มื้อนะครับ เพราะว่าการแข่งขันเปตองเนี่ยถ้าเราเล่นกันทั้ง2ดิวิชั่นเนี่ยก็อาจจะสว่างนะครับกว่าจะเสร็จเปตองเนี่ยแข่งแล้วก็จะต้องเล่นให้เสร็จในทีเดียวนะครับเรายกยอดไปวันอื่นไม่ได้นะครับสำหรับการเล่นเปตองการแข่งเปตองนะครับเพราะฉะนั้นก็วันเดียวจบครับสำหรับการแข่งขันเปตองนะครับถึงแม้ว่าจะต่อมาถึงรุ่งเช้าก็ต้องแข่งให้จบนะครับ เป็นการแข่งขันเปตองการกุศลนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกันได้เลยนะครับเพื่อที่จะนำเงินมาสมทบทุนในการซ่อมแซมอาคารเรียนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดนะครับหรือเราเรียกกันว่าตาดีกานะครับชื่อมัสยิดดะวาตุนอิสลามนะครับอยู่ที่ผังปาม2อำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับขออนุญาตซูม ข้อมูลติดต่อสอบถามนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สูฉานะครับ 0627579687 นะครับสูฉา 0627579687 ครับหรือที่จิมาน นะครับก็ 0642739614 นะครับจิมาน จินานนะครับ 0642739614 นะครับแล้วก็ที่เลาะชุลมุนนะครับ ก็ 0925638988 นะครับ เลาะชุลมุน 0925638988 หรือที่ผู้ใหญ่นัด นะครับผู้ใหญ่นับ 0644537858 ครับ ผู้ใหญ่นับ 0644537858 หรือที่หมอเราะก็ได้นะครับหมอเราะ 0944364718 ครับหมอเราะ 0944364718 นะครับที่คือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับการแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลครับจัดโดยชมรมเปตองชุลมุนร่วมกับชมรมเปตองต้นสาคูนะครับในการจัดกิจกรรมเปตองการกุศลในครั้งนี้ขึ้นมาครับฝากคุณผู้ชมนะครับอีกงานหนึ่งครับ งานการกุศลอีกงานหนึ่งครับก็คืองานสมโภชศาลหลักเมืองพัทลุงกึ่งทศวรรษนะครับตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 ณ ศาลหลักเมืองพัทลุงอยู่ที่ตำบลท่ามีหลำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับหรือตรงนั้นเขาเรียกว่าตรงควนปรงอยู่ติดกับวัดควนปรงนะครับก็ไป เดินซื้อสินค้าชมเที่ยวงานกันได้เลยนะครับแล้วก็ชมศิลปินฟรีตลอดทั้งงานครับ 26 พฤศจิกายน 2567 ผ่านไปแล้วเมื่อคืนสำหรับหน้าที่ของศิลปินวงพัทลุงเมื่อคืนผ่านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าฝนตกตลอดทั้งงานครับ นะครับ มันเป็นช่วงมรสุมของทางภาคใต้ตอนนี้หลายๆจังหวัดก็ท่วมแล้วครับทาง นาราท่วมแล้วนะครับหาดใหญ่สงขลาท่วมแล้วครับตอนนี้นะครับพัทลุงบางที่ก็ท่วมแล้วนะครับจังหวัดสตูลผมไม่ได้รับรายงานมานะครับแล้วก็ทางนราธิวาสก็มีท่วมแล้วปัตตานีก็มีท่วมแล้วนะครับตรังผมไม่ได้รับรายงานมาครับนครศรีธรรมราชผมยังไม่ได้รับรายงานมานะครับว่าท่วมแล้วหรือยังสำหรับช่วงของมรสุมที่เข้าในภาคใต้กันอยู่ตอนนี้นะครับหลายๆพื้นที่น้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากคุณผู้ชมไปเที่ยวงานกันด้วยนะครับแล้วก็ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงเนี่ยตอนนี้ก็จะมีงานกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอยู่ด้วยนะครับก็จะไปหมดวันที่2ได้ข่าวว่าหมดวันที่2วันที่2ธันวาคม 2567 นะครับปกตินี่จะหมดวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ได้ข่าวว่าเขาขยายเวลาออกไปอีก 2 วันก็คือไปหมดวันที่2ธันวาคม 2567 นะครับแม่ค้าก็บ่นๆกันอยู่นะครับว่าประชาชนไม่ค่อยเดินไปฝั่งนั้นเลยนะครับฝากคุณผู้ชมครับเดินไปฝั่งนั้นด้วยนะครับฝั่งตรงกันข้ามงานที่เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงตรงนั้นนะครับฝากคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวงานไปเดินซื้อของซื้อสินค้ากับแม่ค้าเขาด้วยนะครับ เพื่อให้แม่ค้าเขาได้ ค่าที่ทุนคืนก่อนก็แล้วกันนะครับหลายๆร้านเนี่ยยังไม่ได้ค่าที่ทุนคืนเลยครับนะครับยังขาดทุนอยู่ครับฝากพี่น้องประชาชนครับไปเดินเที่ยวงานช็อปซื้อสินค้าตรงงานกระตุ้นเศรษฐกิจ ของพัทลุงและการท่องเที่ยวของพัทลุงตรงนั้นด้วยนะครับอยู่ตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงครับมันจะมี2งานครับ มันจะมี2งานนะครับในระยะเวลาเดียวกันก็คือตรงกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวพัทลุงเนี่ยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงแล้วก็งานสมโภชศาลหลักเมืองพัทลุงกึ่งทศวรรษเนี่ยก็จะอยู่ติดกับศาลหลักเมืองนะครับมันจะมี2ฝั่งฝั่งตรงกันข้ามครับมีงาน2ฝั่งเลยครับ แต่ฝั่งที่เป็นตรงกันข้ามนะครับประชาชนจะไม่ค่อยเดินแม่ค้าจะขายสินค้าไม่ค่อยได้นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับใน พื้นที่ของจังหวัดพัทลุงครับแล้วก็ประชาชนต่างๆที่ไปเที่ยวงานนะครับฝากไปเดินซื้อสินค้าตรงฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงด้วยนะครับเพื่อที่จะให้แม่ค้าเขาได้ ทุนค่าที่คืนก็แล้วกันครับเพราะว่าเขาลงทุนไปแล้วค่าสถานที่ค่าที่ในการขายสินค้านะครับณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ทุนคืนเลยครับแม่ค้ายังไม่ได้ทุนคืนนะครับฝากคุณผู้ชมไปช่วยอุดหนุนแม่ค้าเขาด้วยครับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ฝากไปถึงผู้จัดงานครับถ้าเป็นไปได้เอาวงดนตรีไปลงทับไปเลยครับ นะครับ ฝั่งที่เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะครับ อยู่ที่ฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงครับ ฝากผู้จัดงานนะครับ เอาวงดนตรีไปลงทับไปเลยครับ เพื่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนเขาเดินอยู่ที่ฝั่งศาลหลักเมืองครับ นะครับ ประชาชนเดินอยู่ฝั่งศาลหลักเมือง ฝั่งตรงกันข้ามประชาชนไม่เดินแล้วครับ ตอนนี้ครับแม่ค้าก็ขาดทุนแล้วครับ ฝากผู้จัดงานครับ เอาคอนเสิร์ตไปลงเลยครับ เอาคอนเสิร์ตเบอร์ดัง ๆ ก็ได้ครับ ไปลงทับไปเลยครับ นะครับ ฝากผู้จัดงานด้วยครับ เพื่อที่ให้แม่ค้าก็ได้มีกำไรค่าที่ค่าทุนคืนครับเข้ามาครับก็ยังดีครับ ดีกว่าแม่ค้าก็ขาดทุนครับ แม่ค้าหลายๆรายบ่นเลยครับว่าต่อไปถ้าเป็น ผู้จัดรายนี้เขาจะไม่ร่วมงานแล้วนะครับสำหรับแม่ค้าเขาบ่นกันอยู่ตอนนี้ครับ ฝากผู้จัดครับเอาคอนเสิร์ตไปลงครับ เพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้คนเดิน ให้แม่ค้าขายสินค้าได้ด้วยครับ ให้มันสมกับชื่องานกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของพัทลุงนะตรงนั้นครับอยู่ที่ฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงนะครับ organizer ครับผู้จัดงานครับ ถ้าดูเทปของบาจอมเน็ตซิมอยู่ตอนนี้ครับเอาคอนเสิร์ตไปลงครับเพื่อที่จะให้แม่ค้าเขาขายสินค้าได้นะครับ ประชาชนจะได้ไปเดินครับ ถึงแม้ว่าฝั่งศาลหลักเมืองจะมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วก็ตามทุกค่ำคืน ฝั่งตรงกันข้ามก็เอาคอนเสิร์ตไปทับลงไปเลยครับ เอาไปแข่งกันเลยครับ เพื่อจะให้แม่ค้าเขาเอาทุนคืนก่อนครับนะครับ รักษาแม่ค้าเอาไว้ครับ รอบหน้าแม่ค้าไม่ลงนะครับ ฝากไปถึง organizer ผู้จัดงานครับ ถ้าคุณไม่ทำให้ แม่ค้าเขาได้กำไรได้ทุนคืนนะครับ ครั้งต่อไปแม่ค้าไม่ลงกับคุณแล้วนะครับ คุณจัดงานนะแม่ค้าไม่เอาแล้วนะครับ กับคุณนะครับ ต่อไปครับ ฝากเลยครับ organizer ผู้จัดงานครับ นะครับ เอาคอนเสิร์ตไปลงเลยครับ เพื่อให้แม่ค้าเขาได้ทุนค่าที่คืนมาก็ยังดีครับ และช่วงนี้ฝนตกด้วยฝนตกทุกวันฝนตกทุกคืนครับไอ้เรื่องฝนตกแม่ค้าเขาไม่บ่นไม่อะไรเท่าไหร่นะครับแม่ค้าเขาไม่ติดในเรื่องของฝนตกครับเพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่เรื่องที่คนไม่เดินคนไม่ซื้อสินค้าแม่ค้ายังไม่ได้ทุนคืน อันนี้คือเขาติดใจเลยครับ ฝาก organizer ฝากผู้จัดงานครับเอาแม่ค้าเอาคอนเสิร์ตไปลงครับเพื่อให้แม่ค้าได้ถอนทุนคืนก่อนครับ นะครับ ค่าที่น่ะจมไปแล้วครับ นะครับ ฝาก organizer ครับผู้จัดงานครับ นะครับด่วนเลยครับ นะครับ แล้วก็ที่งานสมโภชศาลหลักเมืองพัทลุงครับ ฝั่งนี้ครับมันจะมีงานคอนเสิร์ตอยู่ทุกค่ำคืนครับ คืนนี้ 27 พฤศจิกายน 2567 ครับมโนราศรีทนธนนชัยเริ่มเล่นตอน 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ 29 พฤศจิกายน 2567 เป็นหน้าที่ของเอกชัยศรีวิชัยมาติวงศ์อันนี้คือประชาชนเข้าไปกันเยอะแน่นอนครับสำหรับเอกชัยศรีวิชัยนะครับ ประชาชนไปเยอะแน่นอนครับ แล้วฝั่งตรงกันข้ามคาดว่าประชาชนน่าจะไม่เดินอีกเหมือนกันเลยครับ นะครับ งานกระตุ้นเศรษฐกิจคาดว่าประชาชนน่าจะเดินน้อยหรือประชาชนอาจจะไม่เดินครับ เพราะเขาไปดูฝั่งเอกชัยฝั่งที่ศาลหลักเมืองแล้วครับ ตรงเนี้ยจะเต็มแล้วครับ ฝั่งนู้นจะเป็นพื้นที่ว่างแล้วครับ แม่ค้าจะขายของไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ฝาก organizer อีกครั้งนะครับ เอาคอนเสิร์ตไปลงทับไปเลยครับ นะครับ งานจะยืดไปถึง 2 ธันวาคม 2567 ก็ตามแต่ครับ เอาคอนเสิร์ตไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้แม่ค้าด้วยครับ นะครับ แม่ค้าจะได้ถอนทุนคืนก่อนครับ แล้วแม่ค้าก็จะได้ ร่วมงานกับคุณต่ออีกนะครับ ครั้งต่อไปครับสำหรับ organizer รายนี้ครับ ต่อไปวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ไม่ใช่ที่ 28 ก่อนครับ 28 หนังอ้นกวีศรีวิชัยนะครับ 28 พฤศจิกายน 2567 หนังตะลุงอ้นกวีศรีวิชัย แล้วก็ 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เป็นหน้าที่ของลำวงรวมดาวจุฬานะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วมชม ศิลปินนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปิน แล้วก็ ชอบซื้อสินค้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่ค้ากันด้วยนะครับ รวมไปถึงฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองที่เป็นงานกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วยนะครับ มันสถานที่ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ คนละที่คนละงานแต่มันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับ ฝั่งนี้ก็คืองานสมโภช ศาลหลักเมืองพัทลุงกึ่งทศวรรษนะครับ อยู่ฝั่งของศาลหลักเมือง แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของงานกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของพัทลุงนะครับ มันมี2งานอยู่ครับ2ฝั่ง2งานนะครับ อีกฝั่งหนึ่งคนไม่ค่อยเดินนะครับ เพราะฉะนั้นฝาก organizer ครับ ลง วงดนตรีทับไปเลยครับนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของโฆษณาแฝงของเราในเทปนี้นะครับ กับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ dtac ในระบบเติมเงินครับ เป็นตัวเน็ตแม่มด speed มาลดความเร็วเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลย ตอนนี้โฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินเน็ตแม่มด speed มาลดความเร็วครับ แล้วก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลย ราคารายละเอียดบอกหมดแล้วนะครับรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นการโทรไปต่างประเทศกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นก่อนราคามันจะได้ถูกลงสำหรับการโทรไปต่างประเทศ แล้วเวลาโทรกดรหัสดอกจันไม่ใช่ดอกจันสิเวลาโทรกดรหัส 003 รหัสประเทศรหัสเมืองแล้วก็เบอร์ปลายทางนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับราคารวมภาษีแล้ว แล้วก็ตอนนี้จะเป็น AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยก็ สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยเหมือนกันนะครับ 3G กับ 4G เป็นเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วแล้วก็ 5G เป็นตัวเน็ตจำกัด 1 GB ต่อ 1 วันนะครับ แล้วก็ฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์กันได้เลยครับ ช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมนะครับ 0993154905 หรือจะติดต่อฝากข่าวไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เช่นกันนะครับ พร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินอีกเบอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วคุณผู้ชมก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ 0826499917 แล้วก็ ID Line SAREWUTCOMPUTR เอาเบอร์โทรมา add เป็นไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับในการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเทปนี้ออกอากาศกันหลายๆช่อง YouTube เลยนะครับหลักๆก็จะอยู่ทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามตอนนี้ 10,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับ 10,000 ผู้ติดตามในตอนนี้นะครับขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณจากใจของบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับสำหรับท่านที่กดติดตาม 10,000 ผู้ติดตามแล้วณตอนนี้นะครับขอบพระคุณกันมากๆครับ มาถึงของเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลครับอยู่ที่ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับ ของมัสยิดผังปาล์ม2นะครับเป็นการแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลเพื่อหารายได้สมทบทุนในการซ่อมแซมอาคารเรียน หรือที่เราเรียกกันว่าตาดีกานะครับศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ซึ่งชื่อว่ามัสยิด ดะวาตุลอิสลามอยู่ที่บ้านผังปาล์ม2ครับ ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับเขาจะทำการแข่งขันเปตองเพื่อการกุศลนี้ขึ้นในวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 นี้นะครับที่สนามกีฬาของโรงเรียนบ้านผังปาล์ม2ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับจะทำการแข่งขันกันเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแข่งขันกันวันเดียวจบครบกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าอาจจะลากยาวไปถึงตอนหัวรุ่งหัวเช้าก็ต้องแข่งขันกันให้จบนะครับภายในงานก็จะมีกาแฟมีน้ำดื่มนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ กินได้ทานกันตลอดทั้งงานนะครับแล้วก็จะมีในตอนเย็นจะมีอาหารเย็น1มื้อด้วยนะครับเลี้ยงสำหรับนักปิตองนะครับค่าสมัครเนี่ย300 บาทเล่นได้2ดิวิชั่นนะครับ ส่วนรายละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สูฉานะครับ 062 757 9687 ครับแล้วก็จิมานนะครับ 064 273 9614 แล้วก็เลาะชุลมุนนะครับก็ 092 563 8988 นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่นับนะครับ 064 453 7858 แล้วก็หมอเลาะครับ 094 436 4718 นะครับนี่คือในส่วนของข่าวการแข่งขันเปตองเพื่อการกุศล สำหรับ นำเงินมาใช้ในการซ่อมแซมอาคารเรียนตาดีกานะครับหรือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดของมัสยิดดะวาตุลอิสลามอยู่ที่บ้านผังปาล์ม2ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลย้ำอีกครั้งหนึ่งครับวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะครับก็คือเดือนหน้าเดือนนี้ยังพฤศจิกายน 2567 อยู่นะครับ ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านผังปาม2ตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมขอย้ำในส่วนของงานที่จังหวัดพัทลุงอีกนิดนึงครับเห็นใจแม่ค้าครับ นะครับผมขอย้ำอีกนิดนึงครับเห็นใจแม่ค้าครับตอนนี้ก็คือฝนตกแม่ค้าไม่ติดครับเรื่องของฝนตกขายของไม่ได้แม่ค้าไม่ติดจากการฝนตกนะครับแต่แม่ค้าติดตรงที่ มันฝั่งที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองพัทลุงครับงานกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครับตอนนี้คือไม่ได้กระตุ้นอะไรแล้วครับ นะครับมันเงียบแล้วครับคนไม่เดินแล้วครับคนจะเดินทางฝั่งของศาลหลักเมืองฝั่งนี้มากกว่านะครับงานสมโภชศาลหลักเมืองพัทลุงกึ่งทศวรรษคนจะเดินฝั่งนี้มากกว่าครับว่าฝั่งนี้จะมีคอนเสิร์ตอยู่นะครับแต่ฝั่งนู้นอ่ะมันไม่มีอะไรนะครับมันไม่มีคอนเสิร์ตคนไม่เดินเลยครับฝาก organizer ฝากผู้จัดงานนะครับเอาคอนเสิร์ตไปลงทับเลยครับ เพื่อจะแยกกระตุ้นเศรษฐกิจฝั่งนู้นให้แม่ค้าเขาได้ถอนทุนคืนจากค่าที่ก่อนครับ นะครับ นะครับฝาก organizer นะครับ เอาคอนเสิร์ตไปลงฝั่งนู้นก่อนครับฝั่งตรงกันข้ามด้วยครับ อาจให้คอนเสิร์ตมาตีกันเลยครับ นะครับ เวลาประชาชนเขาชอบ คอนเสิร์ตฝั่งไหนก็เขาก็ไปเดินฝั่งนั้นกันเองครับเอาคอนเสิร์ตไปตีกันเลยครับสองฝั่งแข่งกันเลยก็ได้ครับเอาคอนเสิร์ตไปตีลงทับกันเลยครับ นะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฝั่งตรงกันข้ามกับศาลหลักเมืองก่อนนะครับงานกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวครับของวัดพัทลุงนะครับ organizer ครับผู้จัดงานครับเอาคอนเสิร์ตไปลงทับเลยครับ นะครับอย่างน้อยๆให้ แม่ค้าเขาได้ ทุนคืนมาก่อนกับค่าที่นะครับ ถ้าแม่ค้าเขายังขาดทุนแบบนี้อยู่นะครับครั้งต่อไปคุณจัดงานแม่ค้าเขาไม่ลงกับคุณแล้วนะครับ แม่ค้าก็พูดกันเป็นเสียงเดียวเลยครับว่าถ้าเขายังขาดทุนอยู่แบบนี้อีกนะครับครั้งต่อไป organizer ผู้จัดงานเจ้านี้เขาจะแม่ค้าจะไม่ลงกับคุณแล้วนะครับ คุณเพราะฉะนั้นคุณต้องหาคอนเสิร์ตไปลงเลยครับหาคอนเสิร์ตไปลงทับเลยครับไปแข่งกันเลยครับนะครับสองงานแข่งคอนเสิร์ตกันเลยทีนี้ครับเอาคอนเสิร์ตไปแบ่งกันเลยครับ นะครับ เขาจะไปฝั่งไหนก็แล้วแต่เขาแหละทีนี้เอาให้ฝั่งกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้มันมีคึกคักคึกคักขึ้นมาบ้างให้มีคอนเสิร์ตลงมาบ้างนะครับสองที่เวทีหันหน้าเข้าหากันนะครับแล้วก็ตี คอนเสิร์ตแข่งกันเองก็แล้วแต่ครับ นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ฝั่งกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวมันมีคนไปเดินแม่ค้าจะได้ขายของได้นะครับแม่ค้าบ่นกันละงมละงำเลยครับขายของไม่ได้ครับคนไม่เดินครับคนมาเดินแต่ฝั่งสมโภชศาลหลักเมืองกันอย่างเดียวครับ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นสองฝั่งนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งคนจะไม่ค่อยเดินครับคนจะเดินฝั่งของสมโภชศาลหลักเมืองนะครับตอนนี้ครับ ฝั่งที่เป็นกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวน่ะฝั่งงานฝั่งนู้นน่ะคนไม่เดินนะครับ นะครับย้ำกันอยู่นี่แหละครับฝาก organizer ครับฝากผู้จัดงานนะครับ organizer ก็คือผู้จัดงานนั่นแหละครับ นะครับเอาคอนเสิร์ตไปลงเลยครับ คอนเสิร์ตดังหรือไม่ดังก็ว่ากันก่อนครับเอาคอนเสิร์ตไปลงก่อนครับกระตุ้นเศรษฐกิจให้แม่ค้าก่อนฝั่งนู้นครับแม่ค้าจะได้ถอนทุนคืนสลักค่าที่นะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับแต่ถ้าแม่ค้ายังขาดทุนอยู่แม่ค้าไม่ลงกับคุณแล้วนะครับครั้งหน้าคุณจัดงานแม่ค้าไม่ลงนะครับ ได้ข่าวว่ามันไม่คึกคักนะครับ จัดงานตรงศาลหลักเมืองตรงนี้คือได้ข่าวว่ามันไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าถ้าเทียบกับเขาเจียกเขาเจียกคึกคักกว่าถ้าเทียบกับตัวศาลากลางศาลากลางคึกคักกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะคึกคักกว่าแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นแหล่งชุมชนตรงนู้นนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันหลบชุมชนมานิดนึงนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันคึกคักคึกคืนขึ้นมาให้แม่ค้าได้ถอนทุนคืนก่อนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ organizer ครับฝากด้วยครับ นะครับแม่ค้าจะได้ ลงสินค้ากับคุณต่อในงานต่อไป นะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ